เมื่อชัยชนะของธุรกิจต้องโฟกัส สาม จุดนี้อย่างขาดไม่ได้ เรียกว่าอย่างเลี่ยงไม่ได้ดีกว่า สาม จุดนี้มีอะไรบ้างฮะ ถ้าโฟกัสแล้วเนี่ยธุรกิจประสบความสำเร็จแน่นอน หนึ่ง Growth Mindset โอ้สำคัญงั้นเลยเหรออาจารย์ โอ้โห โคตรสำคัญ จิตห้ามตกเด็ดขาด เพราะอะไร เพราะยุคนี้มันคือยุคแพลตฟอร์มจิตตก ไม่เข้าใจอาจารย์ หมายความว่าอะไร คือยุคนี้ทุกแพลตฟอร์มนะ ยกเว้น YouTube TikTok กับ Facebook เนี่ยโฟกัสแต่จิตตกเท่านั้น คือหมายความว่าใครทำคอนเทนต์จิตดีจะไม่มีคอมเมนต์ จะไม่นำส่ง ถ้าใครทำคอนเทนต์จิตตกคือไม่ได้อวดรวย แต่เป็นการอวดลำบากใครแบบโอ้เราเนี่ยลำบากที่สุดแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ คอมเมนต์เป็นร้อย คอมเมนต์เป็นพัน แล้วไอ้ของพวกนี้แต่ก่อนอ่ะมันเป็นยุคแห่งการให้กำลังใจ ถูกป่ะ ตอนนี้มันคือยุคแห่งการหาพวกเดียวกัน หลายคนบอกว่าเราก็เลยจำเป็นต้องมี Growth Mindset เป็น mindset แห่งนักสู้ถูกป่ะอาจารย์ เพื่อให้เราเนี่ยไม่ตกเป็นปัญหาหรือไม่อยู่ในภวังค์แบบนี้ถูกไหมอาจารย์ เราจะได้แบบมีชีวิตที่ดีขึ้นถูกไหมถูกต้อง แล้วมันจะอยู่ในยุคนี้อีกนานไหมอาจารย์ เพราะว่าถ้าลูกค้าเขามัวแต่จิตตกอ่ะผมจะไปขายของอะไรได้ ผมบอกเลยฮะไอ้พวกนี้มันเป็นเทรนด์มันไม่ใช่อะไรที่มันยาวนาน แล้วมันก็ไม่อยู่จีรังหรอก คืออย่างเช่น คุณบอกว่าดูนะมันจะมีแต่คนจนลงจนลงจนลงแล้วประเทศไทยจะหายไปอ่ะสุดท้ายวันหนึ่งประเทศไทยก็กลับขึ้นมาถูกป่ะแล้วก็ประสบความสำเร็จเติบโตขึ้น เหมือนกันที่คุณบอกว่าเดี๋ยวประเทศไทยจะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น วันหนึ่งมันก็แย่ลง คือมันเป็นมันเป็นอนิจจังอ่ะมันเป็นเรื่องปกติ มันไม่มีอะไรเที่ยงอ่ะคุณต้องเข้าใจเรื่องนี้ก่อนว่าชีวิตที่เกิดมามันไม่มีอะไรแน่นอน สิ่งเดียวที่แน่นอนคือความพยายามของเราเพื่อที่จะเปลี่ยนชะตาชีวิตเรา นั่นคือสิ่งเดียวที่แน่นอน ฉะนั้นเนี่ย Growth Mindset หนึ่งสำคัญที่สุด ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง โปรเจกต์ใหม่เนี่ยต้องต่อเนื่องทุกสามเดือน ห้ามหยุดคิดเด็ดขาด คนที่คาดหวังอะไรเดิมๆนะ แล้วต้องการผลลัพธ์ที่เปลี่ยนไปหรือผลลัพธ์ที่ดีเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ เราไม่เคยเห็นใครทำอะไรแบบนี้ได้ในทุกกรณีดังนั้นถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จนะคุณต้องคิดอะไรใหม่ๆ คิดเมื่อไหร่ดีจาน เดือนหนึ่งมกราคิดเลย เดือนสี่เมษาคิดเลยนะ แล้วก็ไตรมาสที่หนึ่งไตรมาสที่สองไตรมาสที่สามไตรมาสที่สี่อ่ะ เออ เดือนเจ็ดคิดอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ไปคิดอีกทีหนึ่งสักเดือนไหนเดียสักเดือนตุลาคมก็ได้ คือปีหนึ่งอ่ะสี่โปรเจกต์นะ มกราเมษากรกฎาแล้วก็ตุลาสี่โปรเจกต์ต้องคิดให้ได้ แม้ว่ามันจะคิดแล้วปังไม่ปังไม่เป็นไร โปรเจกต์ที่หนึ่งอาจจะปังสองไม่ปังสามก็ปังสี่ปังไม่ปังไม่เป็นไรละ เพราะว่าหนึ่งปีเราปังสองโปรเจกต์แล้ว ยังไงก็มีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่า พอพอจะเข้าใจคอนเซปต์ใช่ไหม ถ้าเราทำแบบนี้ได้นะ ไม่ต้องไปกังวลเลย ว่ามันจะไม่รอด ไม่ต้องไปกังวลเลย ว่ามันจะไม่ไหว มันรอด มันไหว แล้วมันเติบโตอยู่แล้ว นี่คือข้อที่สองนะฮะ ข้อที่สามฮะ ข้อที่สาม เทคนิคการยิงแอด เทคนิคการยิงแอดก็ต้องอัปเดตทุกสามเดือนเช่นกัน คือ คือคุณต้องเข้าใจว่าอะไรที่มันเป็นของเก่าเนี่ยเราเล่นกับเทรนด์เนี่ยมันไม่มีทางอยู่รอดในระยะเวลานานเข้าใจไหมเล่นกับเทรนด์คือหมายความว่าถ้าคุณคิดว่าไอ้เทคนิคแบบเนี้ยเออเทคนิคแบบนี้ที่คุณเคยใช้อ่ะมันจะต้อง work แน่ๆในระยะยาวเนี่ยผมบอกเลยว่ามันไม่ใช่อย่างเช่นคุณเคยยิง ad แบบ เอ บี testing แล้วคุณบอกว่า เอ บี testing จะ work ตลอดไปคุณเคยยิง ad แบบเอ่อ sale page instant page แล้วคุณบอกว่า instant page จะ work ตลอดไปผมก็บอกว่ามันไม่ใช่หรือถ้าคุณจะบอกว่าการยิง ad แบบ affiliate ใน TikTok เนี่ยมันจะต้องดีไปเรื่อยๆเราก็เห็นแล้วว่าปีนี้มันเริ่ม drop ถูกปะดังนั้นเนี่ยทุก สาม เดือนมันจะมีการอัปเดตชีวิตอัปเดต ad ตลอดดังนั้นสิ่งที่คุณต้องทำคือคุณต้องอยู่ในกลุ่มของคนที่เขารวมตัวกันอ่าแล้วเขาทำอาชีพนี้อยู่แล้วเมื่อคุณอยู่ในกลุ่มนั้นเนี่ยคุณก็จะรู้ว่าอะไร work อะไรไม่ work นั่นคือสิ่งที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จเพราะว่าคุณก็อัปเดตไปเรื่อยๆคอนเซปต์ง่ายๆบ้านต้องผ่อนสามสิบปีธุรกิจก็ต้องทำให้ได้สามสิบปีเช่นกันผมเป็นกำลังใจให้นะทำให้ได้แล้วคุณจะพบว่าจริงๆชีวิตมันก็ไม่ยากมันก็ไปเรื่อยๆของมันน่ะเออเราก็ไปเรื่อยๆ easy นะลุย